ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ สำหรับกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ย มีกราฟที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็สามารถนำไปใช้ต่อใน วิชาอื่นๆ ทั้งฟิสิกส์หรือในเรื่องทั้งกลศาสตร์เรื่องคลื่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลักๆที่เราใช้กันก็คือไซน์กับคอสที่เราจะนำไปใช้ต่อได้เยอะ แต่ถามว่ากราฟตัวอื่นๆเราก็ ต้องเรียนรู้เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของ กราฟว่าฟังก์ชันตรีโกณแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาของกราฟเป็นยังไง ก่อนอื่น อย่าเพิ่งกังวล บางคนได้ยินคำว่ากราฟปุ๊บนึกถึงว่าเราต้องมานั่งพอตกราฟวาดกราฟ ในเรื่องนี้ครูไม่ได้เน้นเนอะว่าให้เราวาดกราฟให้ เป๊ะให้ตรงให้สวยงามขนาดนั้น แต่ครูต้องการให้เราดูให้ออกว่า กราฟ ของฟังก์ชันตรีโกณแต่ละตัวมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร หรือมีรูปแบบเฉพาะตัวอย่างไร คราวนี้นอกจากนั้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไร สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ คำว่าคาบกับ amplitude คาบกับ amplitude สำหรับเด็กสายวิทย์อาจจะคุ้นเคยนิดนึง อาจจะเคยได้ยินมาแล้วในเรื่องของตอนที่เราเรียนคลื่น ถ้าเกิดเทียบให้ฟังง่ายๆ คาบก็คือระยะหรือช่วงย่อยๆที่มัน ซ้ำกัน ระยะทางหรือช่วงย่อยที่มันซ้ำกันของลักษณะกราฟ เช่นตัวอย่างอะตอนนี้คุณมีกราฟอยู่ 3 ตัว ลักษณะประมาณนี้คำว่าคาบคือถ้าเกิดช่วงย่อยๆ ระยะของช่วงย่อยๆเราสามารถแบ่งกราฟออกเป็นช่วงย่อยๆตามแกน x เพราะฉะนั้นแกน x ก็คือแกนแนวนอนฟึบถ้าครูแบ่งกราฟออกได้ฟึบ แบ่งช่วงย่อยแล้วหน้าตากราฟเหมือนกันช่วงนั้นเขาเรียกว่าคาบ เพราะฉะนั้นอย่างในรูปแรกเนี้ย ระยะ ฟึบถ้าครูแบ่งแค่นี้ฟึบถามว่าช่วงนี้กับช่วงทางขวามือก็ยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่ายังไม่ครบหนึ่งคาบ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งอย่างนี้ไม่ได้ แปลว่าครูจะแบ่งก็คือต้องแบ่งให้เต็มครบหนึ่งลูกคลื่น หรือพูดง่ายๆคือระยะหนึ่งลูกคลื่น ระยะครบหนึ่งลูกคลื่นคือหนึ่งคาบ โดยวัดระยะในแกนไหน วัดในแกน x เนาะ วัดในแกน x กับอีกคำหนึ่งคำว่า amplitude คือเขาบอกว่าในเมื่อถ้าเกิดกราฟมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของคาบเนี่ย มันจะมีจุดสูงสุดจุดต่ำสุด ถ้ามันมีจุดสูงสุดจุดต่ำสุด amplitude คือค่าของครึ่งหนึ่งของระยะห่างระหว่างจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 2คำที่เพิ่มขึ้นมาคือคำว่าคาบกับ amplitude คราวนี้ถามว่าทำไมต้องพูดถึงคำว่าคาบกับ amplitude เนื่องจากว่าตอนนี้ สำหรับตอนนี้เลย เป้าหมายของเราคือเราต้องหาคาบหา amplitude เป็นสำหรับกราฟของฟังก์ชันตรีโกณ นอกจากมองเป็นว่าเป็นกราฟรูปอะไรแล้ว อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 ก็คือหาคาบหา amplitude เป็น โอเคนะ เพราะฉะนั้น คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า อ้าว แล้วจะดูยังไง หนูต้องมานั่งวาดกราฟทุกครั้งไหม หรือมีข้อสังเกตยังไงในการดูว่าคาบกับ amplitude เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลย อันดับแรกเมื่อกี้3กราฟหน้าตานั้น อ่ะ ให้เดา มีอยู่3ฟังก์ชันเหมือนเดิมแหละ ไซน์ คอส แทน คิดว่ากราฟแต่ละตัวคืออะไรบ้าง กราฟแต่ละตัวคืออะไรบ้าง ถ้าจริงๆก่อนที่มันจะมาเป็นกราฟพวกนี้มันก็คือเกิดจากการพอตกราฟโดยค่า x หรือโดเมนของฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นค่าจำนวนจริงหรือเป็นมุมอะไรก็ตามถ้าสังเกตในแกน x ตอนนี้มันจะเป็น0พายส่วน2พาย3พายส่วน2และ2พาย ที่ง่ายๆคือไอ้มุมในวงกลมที่เราใช้นั่นแหละ มุมในวงกลมที่เราใช้นั่นแหละหรือจะเป็นจำนวนจริงก็ได้โอเคไหมหรือจะเป็นจำนวนจริงก็ได้ส่วนค่า y คือค่าอะไรค่าที่ออกมาหลังจากที่เราแทนค่า x ลงในฟังก์ชัน Trigonometry นั้นๆ เช่นถ้าครูบอกว่า y เท่ากับ sin x y เท่ากับ sin x บอกเลยว่ามันคือรูปนี้แหละมันคือกราฟรูปนี้ถามว่ามาจากไหนมาจากการแทน x แทน x ณตำแหน่งตรงนี้จุดเริ่มต้น x เป็น0แทน x ลงไป0 sin 0ได้0เพราะฉะนั้นมันเลยเริ่มจุดที่ตรงนี้0แต่ถ้าเกิดครูขยับมาฟืบตำแหน่งนี้ ตอนนี้ค่า x ครูเปลี่ยนเป็นพายส่วน2เปลี่ยนเป็นพายส่วน2 sin พายส่วน2หรือ sin 90องศาเพราะฉะนั้นค่าเป็น1โอเคปะส่วนระยะตรงนี้ระหว่างนี้ก็อาจจะแทน30องศา45องศา60องศาอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เป็นพอตกราฟขึ้นมาฟืบ เพราะฉะนั้น กราฟของไซน์หน้าตาเป็นลักษณะนี้หรือเทียบง่ายๆคือเป็นลูกคลื่นเป็นลูกคลื่น เหมือนกันถ้าต้องการหาฟังก์ชันตรีโกณอื่นๆหารูปแบบกราฟอื่นๆเราก็แทนค่าเหมือนเดิมแต่รูปนี้คือรูปของ กราฟ cos รูปที่2นี่คือรูปของกราฟ cos ก็แทนค่าเหมือนกันค่ะที่ตำแหน่ง x เป็น0 cos 0ค่าได้1เพราะฉะนั้นเลยไปเริ่มที่จุดข้างบนหลังจากนั้นก็แทนค่าไปแทนค่าไปแทนค่าไปแล้ววาดออกมาเป็นกราฟนี้คราวนี้ข้อแตกต่างของกราฟไซน์กับคอสจริงๆแล้วถ้าเกิดมองหน้าตาผ่านๆมองข้ามๆมองเฉพาะหน้าตาของมันอย่างเดียวหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเป็นลูกคลื่นเหมือนกันเป็นลูกคลื่นเหมือนกันคราวนี้ข้อสังเกตในการมอง ว่าอันไหนกราฟไซน์อันไหนกราฟคอสสังเกตที่ตัวแรกง่ายสุดเลยที่ตำแหน่ง x เป็น0แบบที่บอก x เป็น0ค่าไซน์ไซน์0ได้0แต่ในขณะที่ x เป็น0ค่า cos ได้1เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างในการดูว่าเป็นกราฟไซน์หรือเป็นกราฟคอส อันนี้คือข้อแตกต่างแรกที่เราดูถัดไปมีไซน์มีคอสก็ต้องมีกราฟแทนกราฟแทนหน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะ กราฟแทนหน้าตาเป็นแบบนี้บางคนบอกว่าทำไมหน้าตาแปลกๆไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขากราฟแทนหน้าตาเป็นอย่างนี้เนื่องจากอะไรเหมือนเดิมจริงๆเกิดจากการแทนค่าเนาะแต่คราวนี้สังเกตอย่างหนึ่ง กราฟแทนเนี่ยมีลักษณะลู่มีลักษณะลู่ ลู่ขึ้นไปข้างบนกับลู่ลงมาข้างล่างที่ตำแหน่งพายส่วน2ลบพายส่วน2ที่ตำแหน่งตระกูลส่วน2ทั้งหลายเนื่องจากอะไรถ้าเรายังจำได้อยู่ค่าแทนที่ตระกูล ของ90องศามันจะหาค่าไม่ได้ค่าแทนที่ตำแหน่ง90องศาหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันทำให้กราฟเราลู่ขึ้นไปลู่ขึ้นไปแต่ถามว่ากราฟของค่าแทนยังเป็นลักษณะกราฟที่เป็นคาบอยู่เนาะเพราะว่าเราสามารถยกมันไปทับกันได้ยกมันไปแล้วทับได้เหมือนเดิมแต่ไม่มีจุดสูงสุดต่ำสุดไม่มีจุดสูงสุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าตาคร่าวๆโดยทั่วไปของกราฟ ฟังก์ชัน Trigonometry ทั้งหลาย ไซน์ cos และ tan หน้าตาประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูต่อว่าอ้าวแล้วค่ากับ amplitude ที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ย ยังไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้ทบทวนคาบคือเขาบอกว่ามันคือระยะทางในแนวแกน x เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูขอย่อใช้คำว่าแกน x ในขณะเดียวกัน amplitude คือความสูงถูกปะของจุดของค่า y amplitude คือระยะทางครึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่คือครึ่งหนึ่งของค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด ซึ่งค่าสูงสุดต่ำสุดเกิดจากตัว y เพราะฉะนั้น amplitude สนใจที่แกน y สนใจที่แกน y คราวนี้เมื่อกี้มีแค่ y เท่ากับ sin x ในโจทย์นะ มี y เท่ากับ sin x ไม่ใช่โจทย์ในรูปตัวอย่างครูมีแค่ y เท่ากับ sin x y เท่ากับ cos x และ y เท่ากับ tan x จากรูปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเปิด 2 รูปพร้อมกัน เมื่อกี้ y เท่ากับ sin x y เท่ากับ cos x y เท่ากับ tan x เรากลับไปดูให้หน่อยว่าคาบและ amplitude ของแต่ละอย่างคือเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจำไว้นะ อ่ะ เปิดมาดู ที่ y เท่ากับ sin คาบคือระยะ 1 ลูกคลื่น เพราะฉะนั้นระยะ 1 ลูกคลื่น ค่า x คือ2พาย ค่าคือ2พาย อ่ะ คาบคือ2พาย amplitude คือระยะครึ่งหนึ่งของสูงสุดกับต่ำสุด สูงสุดคือ 1 ต่ำสุดคือ-1 เพราะฉะนั้นจริงๆระยะห่างมันคือ 2 ระยะห่างคือ 2 แต่เขาบอกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น amplitude คือ 1 หรือถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดกราฟเนี้ยมันสมดุลพอดี ข้างบนข้างล่างเนี่ย สมดุลพอดีใช้แกน x เป็นตัวผ่ากลางกราฟพอดี เราสามารถดูแบบนี้เลยก็ได้ มันคือระยะ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น amplitude สูง 1 โอเคป่ะ อันนี้คือถ้ามันสมดุล แต่ถ้าสมมติแกน x มันไม่ได้ผ่ากลางกราฟพอดีอะดูอย่างนั้นนะ อ่ะ ต่อไปได้แล้วว่าไซน์ค่าเป็น2พายและ amplitude คือ 1 ถัดไป y เท่ากับ cos x เหมือนเดิมเหมือนเดิม ครบ 1 ลูกคลื่นอ่ะครูนับที่เดิม x เป็น 0 วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 1 ลูกคลื่น เพราะฉะนั้นไปครบที่2พายเหมือนกัน แปลว่าคาบคือ2พายเหมือนกัน amplitude ล่ะ amplitude ล่ะ amplitude เท่าไหร่ เหมือนเดิมเลยเนี่ย สูงสุดคือ 1 ต่ำสุดคือ-1 เพราะฉะนั้น amplitude เป็น 1 amplitude เป็น 1 ไปดูที่ค่า tan และตัวสุดท้าย ฟังก์ชันตัวสุดท้าย tan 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 คาบคือเท่าไหร่อ่ะถ้าเริ่มจาก0ฟึบอันนี้ยังไม่ครบถูกป่ะต้องมาครบถึงนี่ปุ๊บ เพราะฉะนั้นคาบของมันคือ1พาย บางคนบอกว่าดูอย่างนี้มันเหมือนกราฟขาดอ่ะถ้าไม่ดูแบบนี้ดูยังไง ดูระยะตรงนี้ก็ได้ ดูระยะตรงนี้นะฟึบอันนี้ก็ครบ1ลูกคลื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครบ1 wave ครบ1 wave ระยะของมันไปทางขวาครึ่งหนึ่งไปทางซ้ายอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นนับเป็น1พาย นับเป็น1พาย แต่ถามว่าคาบมีคาบเป็น1พาย amplitude มีไหม amplitude เป็นไหม amplitude ต้องรู้ว่าสูงสุดกับต่ำสุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสูงสุดก็ไม่รู้ ต่ำสุดก็ไม่รู้ แปลว่า amplitude ไม่นิยาม ไม่นิยามหรือหาไม่ได้ โอเคปะแต่ทาง ฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยเขาจะเขียนไปเลยว่า amplitude ของกราฟ tan ไม่นิยาม เพราะเราตอบไม่ได้ว่าสูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ อ่ะ เพราะฉะนั้นทบทวนอีกครั้งหนึ่งคาบและ amplitude ของฟังก์ชัน sin กับ cos คือ2พาย amplitude คือ 1 แต่คาบของ tan คือ1พายและ amplitude ไม่นิยาม กลับไปดูในหน้าเมื่อกี้ ในหน้านี้อ่ะเราลองมาเทียบกัน เมื่อกี้เราบอกว่าคาบของ sin กับ cos คือ2พายคือ2พาย amplitude คือ 1 1 คาบของ tan คือ1พายและ amplitude ไม่นิยาม คราวนี้อ้าวแล้วสีชมพูข้างบนที่ครูเขียนมาคืออะไร พวกนี้ที่เขียนมาคือรูปแบบทั่วไป ถ้าเกิดฟังก์ชันตรีโกณเขามาให้มาในรูปตรงนี้ y เท่ากับ a แล้วก็ฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ nx บวก b แล้วต้องการหาค่าหา amplitude ถามว่าเราคงไม่มานั่งเสียเวลาวาดกราฟเมื่อกี้ทุกครั้ง เนื่องจากว่าถ้าวาดกราฟแล้วต้องมานั่งพอดกราฟแล้วดูว่าเฮ้ยมันจะครบ1ลูกคลื่นเมื่อไหร่ หรือมันจะครบ1คาบเมื่อไหร่ หรือสูงเท่าไหร่ต่ำเท่าไหร่ และบางครั้งมีโอกาสที่ว่าเราแทนค่าลงไปแล้วผิด โอเคไหมคราวนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นเหมือนสูตรสำเร็จเหมือนสูตรสำเร็จ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่าเขาดูยังไงเขาดูยังไง โอเค คราวนี้ขอเปรียบเทียบที่ตัวแรกก่อน y เท่ากับ sin x y เท่ากับ sin x เทียบกับตัวบนเนาะที่เป็นสูตรมาตรฐานที่เป็นสูตรทั่วไปหรือสูตรมาตรฐานอ่ะขอเรียกว่าสูตรทั่วไปแล้วกัน สูตรทั่วไปเขาบอกว่า a sin nx บวก b a sin nx บวก b เทียบกับว่าเรามีตัวแปรอยู่ 3 ตัวมี a มี n มี b มี a มี n มี b ถามว่าตอนนี้ข้อมูลของเรา y เท่ากับ sin x แปลว่า a ของเราคือ a ของเราคือ 1 a ของเราคือ 1 n เราก็คือ 1 b เราคือ 0 โอเคป่ะ อันนี้เขียนให้เห็นชัดๆเลยว่าหน้าตาแบบนี้ เขียนเทียบข้างบน จากเดิมที่เป็น y เท่ากับ sin x เฉยๆกลายเป็น1 sin 1x บวก0 1 sin 1x บวก0แล้วบอกว่าถ้าเอามาแทนค่าลงไปฟึบเขาบอกว่าคาบของตัว sin เนี่ย มันคือ2พายส่วนด้วย absolute n 2พายส่วนด้วย absolute n เพราะฉะนั้นอ่ะ2พายส่วนด้วย absolute n ตอนนี้ n ของเราคือ 1 เพราะฉะนั้น f 1เลยได้2พาย เฮ้ย มันใช้ได้อ่ะ เฮ้ย มันใช้ได้อ้าวลองไปดูต่อ ลองไปดูต่อ ที่ amplitude เขาบอกว่ามันคือ absolute ของ a ตอนนี้ a ของเราคือ 1 absolute ของ 1 ก็ได้ 1 เฮ้ย วิเศษปะวิเศษปะ ไม่วิเศษ มันเป็นทั่วไป อย่าเพิ่งตกใจ ตื่นเต้นแหละ ตื่นเต้น อ่ะ ถัดไป ถัดไป เหมือนกัน ในเมื่อเมื่อกี้บอกว่ารูปแบบหน้าตาเนี่ยมันเป็น a แล้วก็เป็น nx บวก b อันนี้ก็เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ cos ข้างหน้าก็คือเลข 1 หน้า x ก็คือ 1 และ b ก็ยังเป็น0เหมือนเดิม เขาบอกทำเหมือนกันเลยครับ2พายส่วนด้วย absolute ของ 1 เพราะฉะนั้นก็ได้2พาย เฮ้ย มันตรงอ่ะ มันตรงแปลว่า โอ้ย ถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องวาดกราฟแล้วก็ได้นะ ไม่ต้องวาดกราฟก็ได้ อ่ะ ไปดูต่อ ไปดูต่อ amplitude ก็คือ absolute ของ 1 ก็ได้ 1 อีก เฮ้ย มันจะง่ายอะไรขนาดนั้นน่ะ อ่ะ ไปดูซิค่าแทนใช้ได้จริงเปล่า a เป็น 1 n ก็เป็น 1 b เป็น 0 พายส่วนด้วย f 1เฮ้ย ได้พาย ไม่นิยามนี่ไง ก็ไม่นิยามเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สูตรพวกนี้เราใช้ได้เลย perfect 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 แต่บางทีจำอย่างนี้อาจจะเยอะไปหน่อย อาจจะเยอะไปหน่อย ให้เราดูอย่างนี้ เขาบอกว่า คาบเนี่ย เวลาจะหาคาบเนี่ยของฟังก์ชันตรีโกณเขาบอกว่ามันคือคาบเดิมส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x มันคือคาบเดิมส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x เพราะฉะนั้นอ่ะ ก่อนอื่นทบทวนก่อน คาบเดิมคืออะไร คาบเดิมให้ดูจากว่าในโจทย์เขาให้เป็นฟังก์ชัน sin cos หรือ tan sin cos หรือ tan ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในโจทย์เขาเป็น sin กับเป็น cos เราจะใช้คาบเดิมว่า 2 พาย เราใช้คาบเดิมว่า2พาย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมันเป็น tan เราจะใช้คาบเดิมว่า1พาย เพราะฉะนั้นนี่ไง เห็นปะอ่ะย่อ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 นี่ไง2พาย2พายพาย ส่วนสัมประสิทธิ์หน้า x ก็ในเมื่อตอนนี้หน้า x ทุกตัวเป็นตัว n เหมือนกัน ก็เลยเป็น absolute n absolute n เพราะฉะนั้นมันทำให้เราย่อลง ย่อข้อมูลลงฟึบ ทำให้เราจำง่ายขึ้นแทนที่ไม่ต้องจำทั้งหมดไม่ต้องจำทั้งหมด ถัดไป ถัดไปเขาบอกว่าส่วน amplitude ส่วน amplitude ให้เราดูมันคือ absolute ของสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน มันคือ absolute ของสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชันคำว่าหน้าฟังก์ชันแปลว่าอยู่หน้าฟังก์ชันตรีโกณก็คือ sin cos หรือ tan เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดตอนนี้คืออะไรเอ่ย คือ a คือ a ก็เลยกลายเป็น absolute ของ a absolute ของ a แต่ระวังอย่างหนึ่ง tan ไม่มีนิยามเรื่องของ absolute tan ไม่นิยามในเรื่องของ absolute เพราะฉะนั้นนี่คือข้อควรระวังเอาดอกจันไว้ว่า tan ไม่นิยามนะ tan ไม่นิยามนะ บางคนเดี๋ยวพอทำไปทำมาเพลินๆ เจอ 5 tan ปุ๊บตอบเลย amplitude คือ 5 ผิดทันที ผิดทันที คราวนี้บางคนบอกว่ามันเชื่อได้จริงไหมเนี่ยครู มันเชื่อได้จริงไหมเนี่ยครู เดี๋ยวเราไปลองทำแล้วเดี๋ยวครูจะเปิดตัวที่เป็น GeoGebra ควบคู่กันไปว่ามันจริงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า อ่ะ คราวนี้ตัวอย่างโจทย์ ตัวอย่างโจทย์ฟึบ เอ้ยอุ๊ยอุ๊ยลืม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 ก่อนไปตัวอย่างโจทย์ เมื่อกี้ลืมนิดนึง ตัวนี้ตัวนี้อีก 3 ตัวที่เหลือ cosec sec cot อันนี้อาจจะไม่ค่อยเจอมากนัก แต่ว่าก็เป็นรูปแบบของกราฟอีกรูปแบบหนึ่งถามว่า cosec sec cot มาจากไหน cosec เป็นเพื่อนกับไซน์เนาะเป็นเพื่อนกับไซน์เพราะฉะนั้นมันคือกราฟไซน์ที่โดนตีลังกาเหมือนสะท้อนกระจกสะท้อนกระจก เพราะฉะนั้นตีลังกาฟึบจากเดิมเป็นโค้งแบบนี้ ตีลังกากลับขึ้นไปฟรึบฟรึบเพราะฉะนั้น sec ก็เหมือนกัน sec ก็แบบเดียวกัน ตีลังกากลับ cot ก็สะท้อนกระจกกลับจากเดิมเป็นรูปแบบนี้ฟรึบก็กลายเป็นกลับด้านฟรึบออกมา เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เอาให้แค่พอรู้พอว่าหน้าตาแบบนี้คือกราฟของ cosec sec และ cot ยังไงก็เดี๋ยวให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนเอาดู คราวนี้อ่ะไปแล้วไปที่ตัวอย่างโจทย์จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาต้องการหาคาบและ amplitude ของฟังก์ชัน หาคาบและ amplitude ของฟังก์ชัน หน้าที่เราคือไม่ใช่ไปนั่งพอดกราฟไม่เอาเสียเวลา เราเมื่อกี้เรามีมาแล้ว เมื่อกี้เรามีมาแล้ว คาบคือคาบเดิมส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x อ่ะ เพราะฉะนั้นเขียนโน้ตไว้ก่อน เขียนโน้ตไว้ก่อน โน้ต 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 คาบ เท่ากับคาบเดิม ส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า x โดยคาบเดิม โดยคาบเดิม sin กับ cos คือ2พายและ tan คือ1พายและ tan คือ1พายถัดจากคาบก็คือเรื่องของ amplitude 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 คือ absolute ของสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน หน้าฟังก์ชัน แต่อย่าลืมว่า tan ไม่นิยาม tan ไม่นิยาม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำดอกจันไว้ก่อน ดอกจันไว้ก่อน อ่ะ คราวนี้กลับไปดูที่โจทย์ กลับไปดูที่โจทย์ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า มันต้องจริงแหละ เพราะเขาบอกสรุปมาเป็นสูตรให้เราอะมันต้องใช้ได้จริง คราวนี้ข้อแรกเขาบอกว่า y เท่ากับ4 sin x ส่วน3 y เท่ากับ4 sin x ส่วน3 ใช้ไปเลยจากคาบ คาบ คาบ คาบเท่ากับคาบเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังก์ชันของเราคือ sin คาบเดิมคือ2พายข้างบนใส่ไปก่อนเลย2พายส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x คราวนี้ถามว่าหน้า x ตอนนี้มันคือเลขอะไรอยู่ หน้า x มันคือเลข 1 แต่มีส่วน 3 ด้วย เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์คือ1ส่วน3 absolute ของ1ส่วน3หรือใครบอกว่าในเมื่อไปเป็นบวกอยู่แล้วไม่ใส่ absolute ได้ไหมใส่ไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล แต่ตอนนี้ครูขอใส่เพื่อให้เราเห็นชัดๆว่ามันตรงกับสูตรจริง หลังจากนั้นคิดเลขเลยจ้ะ2พายส่วนนี้1ส่วน3ตบกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นกลายเป็น6พาย ตกลงไปกลายเป็น6พาย จบแล้วได้คาบแล้วอะแป๊บเดียวเองจบแล้วได้คาบแล้ว แต่ยังไม่จบงานเขาต่อเขาบอกว่าต้องการหา amplitude ด้วย ต้องการหา amplitude ด้วย amplitude ก็คือ absolute ของสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าฟังก์ชันของเราคือเลข 4 absolute ของ 4 ก็ได้ 4 เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใส่เนาะ ไม่ใส่เนาะ ตอบเลยจ้ะ มันคือ amplitude คือ 4 amplitude คือ 4 เฮ้ย แค่นี้เหรอครู มันจริงปะเนี่ย ครูหลอกผมปะเนี่ย ครูหลอกหนูปะเนี่ย ครูไม่หลอกอะใครไม่เชื่อลองดูตัวนี้ฟึบ อ่ะ ตอนนี้ครูมี2รูปแล้ว ครูมี2รูปแล้ว ครูทำเป็น GeoGebra เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตัวนี้จะส่งไปให้พวกเราเหมือนกัน ก็ไปลองโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เปิดดู ถ้าใครบอกว่าอยากเอาไว้เช็คคำตอบเวลาหาว่ามันเป็น amplitude ตรงไหมหรือคาบมันตรงไหม โอเค ตอนนี้เราเทียบเนาะ ฟังก์ชันตัวเริ่มต้นที่ตอนนี้ครูตั้งไว้คือฟังก์ชันของ y เท่ากับ sin x เฉยๆ y เท่ากับ sin x เฉยๆ แต่ตอนนี้เราบอกว่า y เท่ากับ4 sin x ส่วน3 y เท่ากับ4 sin x ส่วน3แปลว่าค่าตัว a ตัว n และตัว b ครูต้องเปลี่ยนไป ตัว a ตอนนี้ของครูตัว a คือเท่าไหร่เอ่ย ตัว a กลายเป็น เอาใครดูบ้าง ใครดูบ้าง ตัว a กลายเป็น 4 ตัว a กลายเป็น 4 n ครูเป็น1ส่วน3อ่ะเดี๋ยวครูเขียนข้างๆแล้วกันนะ a เป็น 4 n เป็น1ส่วน3 b เท่ากับ0เพราะฉะนั้นไม่เขียนนะ b เท่ากับ0อ่ะครูจะไปปรับค่าทางซ้ายมือ n เป็น1ส่วน3 n เป็น1ส่วน3อัน1ส่วน3ฟึบค่า b เป็น0อยู่แล้ว ค่า a ครูต้องการให้มันกลายเป็น 4อ่ะค่า a กลายเป็น4ฟึบโอเค กราฟของครูหน้าตากลายเป็นแบบนี้เลยฟึบเขาบอกว่าครบ1คาบ ตำแหน่งไหนเอ่ยที่ครบ1คาบ นี่ไง นี่ไง ฟึบ6พายพอดีเป๊ะเลย เห็นปะเห็นปะ6พายพอดีเป๊ะเลย ตรงกันเป๊ะ amplitude คือ4อ้าว นี่ไง แกน x แบ่งครึ่งกราฟพอดี สูงสุดคือ 4 ต่ำสุดคือลบ4เพราะฉะนั้น amplitude คือ 4 ถูกต้องเป๊ะๆถูกต้องเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวGeoGebra ตัวเนี้ย เราสามารถเอาไปเช็คค่าได้ว่าที่เราทำมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง โอเคไหมถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง โอเค ไปต่อไปต่อ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า y เท่ากับ2ส่วน3 cos 2x y เท่ากับ2ส่วน3 cos 2x เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย คาบคือ คาบเดิมก็คือ cos คาบเดิมคือ2พายส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์หน้า x ของเราคือเลข2คือเลข2 2พายหาร2เหลือแค่1พาย2พายหาร2เหลือแค่1พาย amplitude เป็น สัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชันคือ2ส่วน3 2ส่วน3ตอบแล้วตอบแล้วอ่ะทดลองอีกอันนึงแล้วกันเนาะไหนๆเราก็เปิด GeoGebra อยู่แล้ว ตอนนี้ a ของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย a ของเราเป็น2ส่วน3 a ของเราเป็น2ส่วน3ฟึบ2ส่วน3 b ของเราเป็น0และ b ของเราเป็น0เอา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  b เป็น0และ n เป็น2 n เป็น2ฟึบ นี่ไง กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่ไง ครบ1ลูกคลื่นที่ตำแหน่งพาย ครบ1ลูกคลื่นที่ตำแหน่งพาย เพราะฉะนั้นคาบลือ1พาย ส่วน amplitude คือ2ส่วน3หรือเมื่อกี้เทียบก็คือ 0.6667 ใน GeoGebra มันไม่มีเศษส่วนเนาะ มันโชว์เป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 0.0067 0.6667 ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็คือ2ส่วน3เหมือนกัน ได้มาแหละ2อัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิด GeoGebra ไปนิดนึง มันค่อนข้างทำให้เราไม่มีพื้นที่ในการเขียน อ่ะ คราวนี้เราไปกันต่อ เราไปกันต่อ เราคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เราจะเห็นภาพแล้วว่ามันใช้ได้จริง มันใช้ได้จริง ไปต่อ ไปต่อ ข้อถัดไป ข้อที่3เขาบอก y เท่ากับ5 tan 3 5 tan 3x คาบคือคาบเดิม เพราะฉะนั้น tan คาบเดิมคือ1พาย ส่วน absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x เพราะนั้นคือ3แปลว่าคาบกลายเป็นพายส่วน3คาบกลายเป็นพายส่วน3 amplitude ของ tan มีใครตอบ5ปะเนี่ย มีใครตอบ5ปะเนี่ย ไม่นิยามเนาะ ไม่นิยามเนาะ นี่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 ยังเขียนอยู่เลย ยังเขียนอยู่เลยว่าไม่นิยาม โอเค ไปต่อ ไปต่อ ข้อถัดไป ข้อถัดไป y เท่ากับ7 cos x ส่วน2บวก1เฮ้ย ข้อนี้ไม่บวก1ด้วย เฮ้ย ข้อนี้ไม่บวก1ด้วย เมื่อกี้ บวก1เนี่ยมันคือค่า b แต่ถามว่าถ้าเทียบกลับไปในสูตร กลับไปในสูตร ฟึบ ถามว่าตัว b เราได้ยุ่งไหม เราไม่ได้ยุ่งเลยถูกปะเพราะนั่นแปลว่าตัว b ไม่มีผลต่อทั้งคาบและ amplitude แต่เดี๋ยวมันมีผลต่ออะไรอันลองเดาไว้ก่อน ลองเดาไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูว่าตัว b มีผลต่ออะไร เราจะไป เล่นกราฟใน GeoGebra กัน โอเค ตอนนี้แปลว่าตัวไม่มีผลต่อคาบกับ amplitude เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจมัน เราเหมือนมองข้ามไปเลย ตัดมันทิ้งไปเลย โอเคว่าตัดมันทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นคาบ cos คาบเดิมคือ2พาย ส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ1ส่วน2สัมประสิทธิ์หน้า x คือ1ส่วน2เพราะฉะนั้นตบกลับขึ้นไปกลายเป็น4พาย และ amplitude คือ สัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นหน้าฟังก์ชันสุดคือเลข7 amplitude คือ7 amplitude คือ7 เหนื่อยยังไง อีก2ข้อเองอีก2ข้ออีก2ข้อ เดี๋ยวจะไปเล่น GeoGebra กันแบบสนุกสนานแล้ว อ่ะไปต่อข้อ5ข้อ5 y เท่ากับ3/5 sin cx บวก2เหมือนเดิมเลยจ้ะคาบของเดิมของ sin คือ2พายส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือเลข4เพราะฉะนั้น2พายหาร4ตัดทอนแล้วเหลือพายส่วน2ตัดทอนแล้วเหลือพายส่วน2คาบคือพายส่วน2 amplitude คือ โอ้โหเลขวนๆแค่นี้แหละ3/5ไงครูถามทำไมเนี่ยเลขหน้าสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน อันสุดท้ายแล้ว คาบคือ ของแทนคือพายส่วนด้วย1เฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเขียนก็ได้เขียนแค่พายเลยเฉยๆก็ได้เพราะมันหาร1เนาะหาร1ตัวได้ตัวเดิมหาร1ได้ตัวเดิม amplitude 1/2เอาไม่ใช่ไม่นิยามไม่นิยามอย่าลืมอย่าลืม ของแทน amplitude ไม่นิยามเพราะแป๊บเดียวเองเห็นไหมเรื่องของคาบกับ amplitude เราหาแป๊บเดียวก็ได้แหละถ้าเราจำเทคนิคมันได้ก็คือคาบคือคาบเดิมส่วนด้วย absolute ของสัมประสิทธิ์หน้า x คาบเดิมมี2พายกับพาย sin กับ cos เป็น2พายแทนคือ1พาย amplitude คือ absolute ของสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน amplitude คือสัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชันโดย tan ไม่นิยามเนาะข้อควรระวังก็คือ tan ไม่นิยามเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วคำตอบเรื่องตัวนี้เรื่องกราฟไม่ได้ยากมากนะ สำหรับ ตอนนี้เพราะเราไม่ได้นำไปใช้ต่อเยอะมากมายอะไรเราใช้แค่ว่ามองว่าค่ากับ amplitude แล้วก็หน้าตาของกราฟว่าเป็นกราฟรูป ของตรีโกณอะไรแค่นั้นพอ คราวนี้กลับไปดูเมื่อกี้ที่เราบอกไอ้บวก1บวก2บวก6พวกนี้มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะขออนุญาตกลับไปที่ GeoGebra กลับไปที่ GeoGebra ฟึบอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชันของ sin เราอยู่ที่ฟังก์ชันของ sin อ่ะเปลี่ยนบ้างเอาไปที่ cos บ้างฟึบ ตอนนี้นะเดี๋ยวครูจะเอาข้อ4นี้ฟึบมาแทนค่าเอาข้อ4มาแทนค่าเขาบอกว่าข้อ4เนี่ย a เป็น7ค่า a ของเราตอนนี้เป็น7อ่ะใส่ a เป็น7ดูออกนะค่า a คือตัวแรกเนาะหน้าสุดของฟังก์ชันถัดไป n เป็น1/2 n เป็น1/2และ b เป็น1อ่ะดูก่อนตอนนี้ กราฟเป็นแบบนี้ กราฟเป็นแบบนี้แล้วถามว่านี่ไง4พาย ถูกปะ ครบ1กะ1ลูกคลื่นค่าเป็น4พาย amplitude คือสูง7แต่คราวนี้เราไม่ได้บอกเรายังไม่ได้ยุ่งกับตัว b เลยถูกปะเพราะเราบอกว่าจริงๆไม่ต้องสนใจตัว b แต่ถามว่าให้ตัว b เป็น1มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะลองดูฟึบ b เป็น1 เกิดอะไรขึ้น กราฟขยับ กราฟเกิดการขยับจาก ขยับไปทางไหนอะ ขยับในแกน x โอเคป่ะ ขยับค่าเพิ่มในแกน x ฟึบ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 ขยับขยับขยับในแกน x อันนี้คือกราฟตอนก่อนขยับนะ อันนี้คือไม่บวกหนึ่งนะ พอครูใส่บวกหนึ่งปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กราฟมันขยับ กราฟมันขยับ เพราะฉะนั้นไอ้บวกหนึ่งหรือลบหนึ่งก็แล้วแต่ที่มันเลขอยู่ข้างหลังเนี่ย หรือบวกเท่าไหร่ก็ตามบวก5บวก10พวกนี้ทำให้กราฟเกิดการขยับเลื่อนในแกน x เลื่อนซ้ายขวา เลื่อนซ้ายขวา มันคือการเลื่อนในแกน x หรือถ้าสังเกตง่ายๆก็คือนี่ไง มันบวกลบติดอยู่กับตัว x เพราะฉะนั้นมันแปลว่ามันจะขยับในแกน x คือขยับซ้ายขยับขวา แต่ไม่มีผลต่อคาบและแอมพลิจูด เนื่องจากว่าคาบก็คือระยะทางเท่าเดิม แอมพลิจูดก็ยังสูงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นพวกตัวเลขตัวหลังที่บวกอยู่เนี่ยไม่มีผลต่อคาบและแอมพลิจูด มีแค่นี้เอง มีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีผลจริงๆก็คือตัวที่อยู่หน้าฟังก์ชันกับตัวที่อยู่หน้า x ตัวที่อยู่หน้าฟังก์ชันกับตัวที่หน้า x อ่ะคราวนี้เพราะฉะนั้นเอ้ยจริงๆวันนี้เราน่าจะเรียนค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างง่ายสำหรับพวกเรา วันนี้เดี๋ยวฝากให้ไปทำเอง ให้เราหาคาบหาแอมพลิจูดของฟังก์ชัน Trigonometry ตรงนี้ให้หน่อย ว่ามันได้เท่าไหร่ มันได้เท่าไหร่ ส่วนใครทำแล้วไม่มั่นใจอยากไปทดลองใน GeoGebra ก็ลองดูว่าค่า a ค่า b และค่า n ของแต่ละข้อคือเท่าไหร่ แล้วลองไปขยับกราฟดู โอเคไหมเดี๋ยวตัว GeoGebra ครูจะส่งเป็นไฟล์เข้าไว้ให้ใน Classroom ส่วนใครที่ไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ ก็ให้พิมพ์ว่า GeoGebra G E O G E B R A ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS หรือถ้าใครใช้ผ่านคอมก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ปกติเลย แล้วพิมพ์ว่า GeoGebra เดี๋ยวก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปที่เว็บ แล้วเราก็ลองนำไปเล่นกันดู ลองขยับดูว่าขยับค่า A ขยับค่า B ขยับค่า N แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพอตค่อยๆพอตจุดๆๆโอเคเนาะ เพราะงานวันนี้คิดว่าคงไม่ยากสำหรับพวกเรา พวกเราทำได้อยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมเนาะทบทวนด้วยตรีโกณเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันอาจจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าเราต้องใช้เรื่องก่อนหน้านี้อีก ก็ยังไงก็ฝากทบทวนแล้วก็ฝากทำงาน assignment ต่างๆที่สั่งไว้ในคลิปแต่ละคลิปด้วย และเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ